อยากกินแต่ไม่รู้
ต้าอิ๋ว
ว้าว เอา
จะตุยแล้วค่ะ
<laughs> อิหยังคือการย่างมาหากล่อง
เอ๊ะก่อนจะยังบุก เรียกก่อนกูมันอย่างนี้เสียงแบบ
นี่คือรูปสูจิบัตรของเรา และนี่คือเราเอง เราเอง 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 เราเอง
เอายัง
ส่วนอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ทำงานแข่งขันมากเลยค่ะ ยิ้มเร็วๆเชลตอนนี้ เป็นเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะคะเรา
เราลองพื้นก็จะเปื่อยแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ
ทำไมไม่ทาปากเลยนะ
ขี้เกียจมันเบิดตำนานแล้วให้มันเป็นตำนานตลอดไป
ก็ตอนนี้นะคะกำลังรันถึงชุดสุดท้ายแล้ว ถ้ารอตามไก่นั่นเองนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็กำลังจัด backdrop หน้างานนะคะ backdrop หน้างาน backdrop หน้างาน โยโยโยกับเพื่อนๆ
อุ้ยเอ็ม ร้องไห้ยาก เด็ก
Hi, I'm friendly, I'm okay, and I'm happy. November.
อะไรวะ I'm really
ตามไม่หลุดเลย
ได้ยินไหม โอ้ยน่าจะทุกวันนั้น สู้มีใครสู้มีใคร สู้มีใครเรื่องสู้มีใคร จริงปะ
I'm November, December, and October.
อะไรคือออกเทลวะ
หนึ่งสองค่ะไปบูธหางไปมาอยู่สวัสดีค่ะ
ไหน พี่แพท เออ พี่แพท ครีมอะไรนะไหนขอดูหน่อย แก ใช้อยู่ทีเดียว พี่บังเอิญเหรอเฟซก่อน
ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกับคณาจารย์แถวแปรแถวแปรแถว อีย่าหลังออกไปสิย่าหลังออกไปอีก คณาจารย์ อ่าฮะ
ขอบพระคุณค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะ
นี้นะคะขอรันบ่ายตรง ค่ะ บ่ายตรงๆนะคะ เดี๋ยวแบบจะไปจัดเก้าอี้แล้วก็ทำความสะอาด รอบ
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องComLaนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันแสดงจริงแล้วของโปรเจกต์ศิลปะนิพนธ์นะคะ การสอบขั้นสูงนะคะ หรือการสอบโซโล่นั่นเองนะ ก็วันนี้ก็คือวันแสดงจริงๆแล้วว่าเราจะ มีงานอะไรจริงๆแล้วนะคะ ก็ อยากจะมาเปิดคลิปก่อนเพราะว่าถ้าไปถึงคณะแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้ หยิบกล้องเท่าไหร่นะ ก็วันนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมง นิดๆแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วเพราะว่าเขานัด8 โมงครึ่งนะคะ จะไปไหว้พ่อแก่ที่บนห้องชั้น 4ก่อน แล้วก็ลงมาไหว้พระพิฆเนศอยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะแต่งหน้าอะไรกันแบบ ประมาณ9 โมง 10 โมงแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มแต่งกันแล้วนะคิดว่า แล้วก็ จะเริ่มการแสดงแล้วก็รันจริงๆก็คือ ช่วงประมาณ6 โมง ถึง1 ทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มแล้วเพราะว่าต้องรอให้ฟ้ามืดก่อน เพราะว่าเราต้องใช้ไฟนะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วเมื่อวานวันซ้อมใหญ่ก็แบบว่า มันแย่กว่าวันซ้อมย่อยอะ เครียดแอบเครียดแล้วตอนนี้ก็ไม่มีแรงขาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ในการที่จะรำนะ มันล้านะ แต่ก็ สู้แล้วกันบอกตัวเอง จะเสร็จแล้วด้วย โอเค ไปคณะกัน
10 บาท
10 บาท
อันนี้ก็10 บาท
ไม่สิ
มา30
บักนัด20 20 บาท
ฉันขี่รถกลับมาจอด
20 เช้านี้กับปี 4ฮะ
ตายไปเลยจ้า
หนาแบบว่าโบแห้ง
มึงก็เสียเยอะๆหน่อยนะ มึงเสียค่าชุดน้อยกว่าเพื่อนนะ
เออ
เรามาลุ้นกิ่งไผ่กัน
เออ
You are the violence pulling me down. You are the silence that makes me drown. My head is not a good place to be. The past keeps following me, 'cause you're a dark passenger. I can't help where you take Control of me, 'cause you're a dark passenger.
ว่าไงน้องสาว
You're pulling so deep inside of me, 'cause
ทุกคลิปจะต้องมีรูปที่มึงหน้าโคตรสดอะอยู่ในคลิปกู
I can't help when you take
คือบ่เบิ่งแน่ว่าเขาเอาหยังมาเร็ว นมนมอยู่กับพี่บอม ฉันบอกให้เอาน้ำแต่เธอก็เบิ่งแน่ว่าเขาเอาหยังไปแน่เร็วเอานะ
ได้แล้วกูสิด่ามันว่ามันเอาเบอร์ให้ลุงใส่ก็สูกูด่ามันบักไหลลุงไอ้นัดครับมาสั่นเลย
กินฮอดเปียงอ่ะ กินฮอดเปียง
อะไร
ให้เกียรติ
You are the poison, the poison that makes me numb. And you're destroying, destroying all of the things that I love. My head is not a good place to be. The past keeps following me, 'cause you're a dark passenger. I can't help when you take control of me, 'cause you're a dark passenger. You're pulling so, so deep in.
สดยังรอด ไอ้หูพูดมา
หน้าสดก็ ใต้ตาก็ไม่มี รอยสิวก็ไม่มี
เฮ้ยกูมาสั่งในอย่างยี่นี่ก็ โอ้
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
โอ้บักคา
ดาวผู้ตายแล้ว
เออ
ใครบ่บอกบ่กล่าว
Sexy baby.
โอ้ เรามาไหว้คณะเอ้ยเอ้ยเรามาไหว้พระพิฆเนศหน้าคณะต่อนะคะ
คนที่ใส่อะไรแบบนี้ไม่เหมือนเลย
เขาก็ใส่ไม่ได้
รักษาทั้งชีวิตใช่หรอบ่น้ำ
อย่าบัวมาไกลมาก
เรียบร้อย
มาบ่ายเนี่ยไม่ดีใจ
เอี่ยง
มาเช้าแล้ว ไปนานสองคน ออกเลยออก
วุ่นวายมากเลยตอนนี้
พี่ตุยขวดเดียวคือที่เท่แม่พูดเลยว่าเขาได้กินนะ
ใครว่าท่านเปิด
ว่าเขาได้เปิดหน้ามา
อันนั้นเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วแม่ของผู้ใดสั่ง
พี่เปา อันนั้น
That makes me drown. My head is not a good place to be.
The past keeps following me, 'cause you're a dark passenger.
โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 5 นาทีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ช่างแต่งหน้ามากันแล้ว กำลังเริ่มแต่งหน้ากันนะ นี่ก็ไปกันคิ้วแล้วก็ติดตาสองชั้นมาแล้ว หน้าก็จะสดๆโคตรๆเลย ก็จะเรียงแต่งตามชุดการแสดงนะ ใครชุดอยู่ช่วงแรกๆก็จะได้แต่งก่อนนะ ทั้งการแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดด้วยนะ ไม่ได้ไห้อ่ะ ไม่ยังที่ไห้ล่ะหน้ามึง หน้ามึงนี่ยังที่ไห้ล่ะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 97 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มการแสดงแล้วกำลังจะเริ่มพิธีแล้ว ตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆกำลังจะทำสมาธินะ กลัว
ปิดประตูหน่อย
วันสุดท้ายแล้ว สู้ๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้เราสองคนรำเสร็จแล้วนะคะ ก็
โอ้ย
เฟิร์นเป็นชุดที่3ส่วนเราเป็นชุดที่8
โล่งไหมคะ
โล่งค่ะ แต่ว่าจะโล่งกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราได้ถอดชุดนะคะ
ตอนนี้ก็ถอดหัวไปแล้วค่ะ โดนกดหนักมาก เจ็บไม่ไหว
อันนี้ถอดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บมาก เพราะว่าเรามีผมรองเอาไว้ <laughs> ผมแบบว่าหนามาก
ผมจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ๋อแบบผ่านได้คะแนนเยอะ
ลงมา
ผมต้องบอกว่าผ่านไปเลย โอ้ย
เอาไหมหนึ่งสองสามผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไม่โบ๊ะบะเลยอ่ะ
ฉันตามมุกบ่ทันไหมบ่คือตามมุกไปท่านจักเทีย
เอ้ยแต่มันก็โล่งแล้วอ่ะมันโล่งแบบโล่งจริง
โล่งโล่งอีหลีโล่งแบบโล่งเลยอ่ะ
ๆถึงอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ดีที่สุดณตอนนั้นแล้ว
ดีที่สุดสำหรับเขานะดีที่สุดแล้วนะตอนนั้นของเขา แบบ
ก็พยายามเต็มที่แล้วอ่ะ
เออใช่
ตอนนั้นรู้สึกว่าอย่างน้อยก็สติครบทุกครั้ง
เออแมน
แต่มันก็ได้สำนันก็เออก็จะไม่เสียใจเท่าไหร่
เก่งแล้วแหละเก่งแล้วแหละเก่งแล้ว แต่ว่า เอ้ยอันสะดุดนี่ก็คือชัดอยู่ในกล่องน่าจะเห็น
เดี๋ยวเราจะไป ในไลฟ์สดอ่ะมันไม่ค่อยซูมใกล้เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าถ่ายวิดีโอที่แบบพี่ยะได้มาจริงๆน่าจะ
เห็น
อนู
น่าจะแบบจังสี่อยู่ๆโอเคไปเซเว่นก่อนค่ะเดี๋ยวออกมาค่อยกลับมาคุยใหม่
ทุกอนูจริง
บอกไปว่าเดิน
อ่ะเดิน
วอล์กเขาไม่ใช่วอล์ก
สวัสดีค่ะ
ลงยูทูบบน
แมน
อีอุ้ยให้เบิ่งน้ำในเด้อให้เห็นน้ำในเด้อ
แล้วบทเป็นอะไรคะวันนี้
นี่เป็นหมอ
เป็นหมอเหรอคะ ชุดแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
29 บาท
ไปเฮ้า มาเด้อมาเด้อ คุณหมอ คุณหมอแบบว่าไหวแห้งเด้อ โอ๊ยโอ๊ยคุณหมอ
ยายสองสักโอ๊ย
ยั่วเย็ดมาก คุณหมอยั่วเย็ดมากเลยค่ะ
เธอเป็นมายายมายิ่งเอาลงดี
ๆไม่ต้องเกี่ยวหม่องไหนอ่ะ
เกี่ยวจอนหู เอามันเข้าหูไม่ได้มันติดจอนหูกับตุ้มหูอีกอ่ะออกว่าได้ไปเลยอ่ะเอาออกเลยเหรอโอเคอ่ะติดสอย
เอาของจอนหูแล้วกันเข้าไปซื่อๆแบบ
แมน
ฉันพิมพ์แล้ว
เก๋ๆแหม ปลาเฮาปลาเออ ปลาเฮาปลาแก่งคุณหมอ
คือมือเท
มืดเลยอุ้ย หัวโตอะไรคะคุณหมอคะ
อันนี้นะเพราะเขาอยู่ละ
อุ้ยค่าของ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
เหนื่อยมากค่ะค่าแรงก็ไม่ได้
ต้องทำงานจากเช้าจนค่ำ
งาน thank you ไงงาน thank you
ผีได้หนีผีได้
อ่ะอีกแล้วอ่างพี่อีกแล้ว พอตะเบาในเซเว่นเตียวหัน
อยากได้บุญก็สิไปใส่บาตรเอาดอก
แต่บนพี่แล้วบนบุเด็กเกิดน้ำแม่เฮา
จะมาสู่
ใส่น้ำสกุลเดียวกันก็ขอยจะเป็นใหญ่คอย
กับเปลี่ยนมาใส่น้ำชั้นติล่ะ
เออ แม่แม่แม่เอาแล้ว
อุ้ยเขาไลายกว่าวะ
เออเขาหลายกว่าวะ
ยูทูบช่องไหนนี่
เจ้าน้ำสกุลอย่าง
โอ๊ยเอาแบบว่ามัน
ฮะ
เอาไปบันทึกเก็บช่วงเวลาซื้อๆไม่ได้แบบว่ามีคนเบิ่งหรอก
ไปบ้างคำล่า
ว้าย
C O เอ้ย C O C O M L A
underscore ไม่ใช่ underscore
นี่ไหม
คำลา
เออ underscore ถูกแล้วมี underscore ด้วย
ไปชมนะคะยอดวิวประมาณ100 ล้าน
<laughs> แต่เลขศูนย์ออกให้หมด เหลือวิวเดียว อันนี้รถใครอ่ะ
ไม่มีคน
ขับหมอนี่ รถผมมาขับหมอเนี่ยฮะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนิสิตจากสาขาวิชานาฏยศิลป์ไทยนะครับ สาขาศิลปะการแสดงนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะบรรยากาศ อ๋อ
ตังตังมานี่ตัง
เออเอาเออเออเออ
วุ่นวายดีไหมคะ
เออ เกิดขึ้น ทุกคนมันเกิดขึ้นเร็วมาก เขาเก็บของเสร็จหมดแล้ว เราก็เก็บของกัน เที่ยงคืน27 นาที
จริง
เอาออกหมดแล้ว
โอ้ยเป็นจักบุญจักคุณ ต่อไปงานบริการที่นะน้องนะ หวังว่าจะไม่ทิ้งกันนะน้อง หวังว่าพี่จะไม่ติดทหารนะน้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนเก่ง ถ้ามาพี่น้องนะ
เสร็จงานแล้วทุกคน เสร็จงานแล้วค่ะ เสร็จงานแล้วค่ะ เสร็จงานแล้ว เสร็จงานแล้วค่ะ เสร็จงานแล้ว
เลย
เสร็จงานแล้ว
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจมาแก่พวกเรานะคะพวกเราจะทำโปรเจกต์ต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
กลัวเป็นสาระ
จบแล้วเสร็จงานแล้วค่ะ เสร็จงานแล้ว เสร็จงาน เสร็จงานแล้ว เสร็จงานแล้ว เย้เฮ้เฮ้ เสร็จงานแล้ว
เสร็จแล้วนะทุกคน
เย้
เอกบอกว่านะ
เสร็จงานแล้ว ไม่สบาย
อีไทยเอกบอกว่านะ
ต้อง
เอกบอกว่านะ40 บาท
เย่เย่เย่เสร็จงานแล้ว เสร็จงานแล้ว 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 เสร็จงานแล้ว
อันนี้เงินอะไรไม่รู้นี่มันอยู่กลางเดินอยู่กลางเดิน
ประชุมประชุมประชุม เขาก็สวยเนาะ เขาว่าเขาสวย เขาก็เลยทำแบบนี้
ใครอยากได้เงิน
เขาสวยมาก เขาแบบว่าเขากำลังแอคใส่กล้องว่าเขาสวยมากๆ มากถึงมากที่สุด มากมากๆเลย คุณไก่
แล้วก็ซาวเพลง 8,250 เอ้ย วิดีโอ 8,250
เย้
เย้
เอาไหม
วันนี้แหละ
แม่ป่าแฮง
เสร็จแล้ว บ๊ายบายหน่อย
อ๋อ อยากกินขนมอันที่เป็นวุ้นๆ น่ะ
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย จบคลิป
จบแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน ไม่ทัน
อยากกินวุ้นน่ะ
บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ จบแล้วงานนี้
The violence pulling me down. You are the silence, the silence that makes me drown. My head is not a good place to be. The past is following me, 'cause you're a dark passenger. I can't help when you take control of me, 'cause you're a dark passenger. You're pulling something deep inside of me, 'cause you're a dark passenger. I can't help when you take control of me, 'cause you're a dark passenger. You're pulling something deep inside of me. You are the poison, the poison that makes me numb.
And you're destroying, destroying all of the things that I love. My head is not a good place to be. The past keeps following me.